แล้วก็วันนี้คลิปนี้
เราจะไปนอนกันที่ม่อนแจ่ม
เราจะไปพักผ่อนนะครับทุกคน ดีไหมบรรยากาศดีไหมชอบไหมครับ
หนาวเกินอ่ะปอนพกหมอนมาด้วย
<laughs> กลัวหมอนไม่พอเหรอก็เลยเอาหมอนมาด้วยเหรอนี่เตียงนอนสำหรับเราคืนนี้2 คน
นุ่มไหมอยากจะบอกว่ามันหนาวมากอะเธอแล้วแบบ
แล้วก็เขาให้ผ้ามาบางมากต้องนอนกอดกันแล้วแหละคืนนี้
อุ๊ย ตอนนี้ลืมตาไม่ขึ้น
ต้องเป็น
อยากจะบอกว่าไม่ได้อาบน้ำหนาวมาก
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเฮ้ยตั้งใจขับรถก่อน ตอนนี้ อันนี้คือคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนการทำจมูกมา เดย์ 1นะครับเป็นไงบ้างทุกคนยังมีอาการช้ำทั้งคู่เลยนะแล้วก็วันนี้คลิปนี้
เราจะไปนอนกันที่ม่อนแจ่ม
เราจะไปพักผ่อนนะครับทุกคนไปนอนพักผ่อนบนดอย
ไปรับลมหนาวไปดูหมอกตอนเช้า
ใช่ วันนี้ก็ ทักทายกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ไปตัดคลิปเนาะ เดี๋ยวถึงที่พักเดี๋ยวถ้าถึงที่พักเดี๋ยวเราทักทายกันใหม่นะครับ
อีก 23 กิโล
โอเค
บ๊ายบายทุกคน หนาว
อากาศเย็นเหรอ
หนาว
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะทุกคน
หนาวมาก
หนาวมากเลยเหรอ
อันนี้ดูเป็นโดมนะทุกคนโดมของเราเป็นโดมแรกนู้น
เดินไปไหมนี่บรรยากาศดีนะทุกคนนี
มีน้ำพุด้วย
่ โอ
มีน้ำพุด้วย
้
ก็หาที่เปิดไฟไม่เจออ่ะ
หาสวิตช์ไฟเหรอ มาหาด้วยสิ นี่นะครับเป็นที่ที่เราจะนอนคืนนี้
อยู่ไหนอ่ะ ไม่เปิดไฟ
<laughs> อยู่บนหัวเตียงหรือเปล่าตัว
จริงเหรอ
ไม่รู้
นี่ไงนี่ไง
นี
เชฟมี่แอร์ด้วย
ที่ฟอกอากาศ
ปอนพกหมอนมาด้วย
<laughs> กลัวหมอนไม่พอเหรอก็เลยเอาหมอนมาด้วยเหรอ
ต้องนอนหมอนสูงไง นี่ไง
นี่
นอนด้วยกันนะนอนด้วยกันปิดประตู
นี
มีโซ่ฟาให้นั่งด้วย
ใช่แล้วอ๋อ เป็นโดม
ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจากเชียงใหม่นะ
เปิดหน้านะครับช่วงนี้หน้าอาจจะไม่สวยนะทุกคนทำไมตาช้ำอ่ะ ตาบวมแล้ว
ต้องกินยาแล้ว
มาดูเตียงไหม นี่เตียงนอนนี่แบบนี้
ทำอะไรแรงไม่ได้ มีมานอนนี่เร็ว
นี่เตียงนอนสำหรับเราคืนนี้2 คน
นุ่มไหมอยากจะบอกว่ามันหนาวมากอะเธอแล้วแบบ
แล้วก็เขาให้ผ้ามาบางมากต้องนอนกอดกันแล้วแหละคืนนี้
อุ๊ยไม่กอดไม่ได้เพื่อนกันจ้า ตอนนี้คือกินได้แค่หมู กินน้ำจิ้มไม่ได้กินหมูกินผัก ไม่นั่งเหรอ กินทะเลไม่ได้นะฮะแล้วก็ อยู่ใกล้ความร้อนเยอะก็ไม่ได้ข้อห้ามเยอะมาก คนหน้าบวม ไปไหน มาหนาวก็เถอะ พี่อานนท์แบบไม่หนาวเลยทุกคน พี่อานนท์แบบไม่หนาวเลย
ใส่เสื้อแขนยาวไง
เขาหนาวอ่ะ
เดี๋ยวเขาหาเสื้อแขนยาวให้แป๊บนึงนะ
มีเด็กน้อยประคบเย็น ว่าจะทำคอนเทนต์แกล้งบีนะเนี่ยวันเนี้ยทำไม่ได้สงสารกัน
แกล้ง ก็มาเที่ยว
ไม่มีแรง
ก็มาเที่ยวไงก็แบบมาชิลๆพักผ่อนก่อน
ยังหนาว
โอ้ยบรรยากาศดีมาก
หรือว่าเราจะ ขอผ้าห่มเขาอีกผืนหนึ่ง
เออน่าจะขอได้นะตัวแบบอากาศเย็นมาก
หนาวอ่ะ
อืมนะบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ อืม
ช่วงนี้เชียงใหม่ก็น่ามาเที่ยวเนาะตัวเนาะ
ใช่แล้ว
ใครที่จะมาก็มาได้ที่ม่อนแจม
ใช่
บรรยากาศก็หนาวๆกรุณาพกเสื้อแขนยาวมาด้วยอุ้ยเขาไม่ได้เสื้อแขนยาวมา
เขาถ่ายเก็บมาให้ตัวหนึ่งตัวแล้ว
โอเครอดไป วันหนึ่ง
ไม่เตรียมตัวไง ดีไหมบรรยากาศดีไหมชอบไหมครับ
หนาวเกินอ่ะ
ชอบไหม
ชอบแต่หนาวเกินไปหน่อยนึง
อืม
ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะไหวไหม
เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปเที่ยวบนดอยนะครับผมแล้วไปถ่ายรูป ต่างๆนานานะครับ
เนาะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับมากทุกคน หนาวหนาวหนาว
ทริปม่อนแจ่ม
ให้คลิปมานอนนะทุกคน
หนาวด้วย แล้วก็ ไม่มีอะไรให้ทำ นั่งประคบนอนประคบเย็น
นอนประคบเย็นครับ
ที่บ้านเราไม่ได้หนาวขนาดนี้นะเธอเนาะ
คิดว่ามาเปลี่ยนที่นอน <laughs> นอนที่บ้านก็
เปลี่ยนที่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากลับ
นอนที่บ้านก็สบายอยู่แล้วนะ
มาสลายเงิน มาจ่ายค่าที่พักแล้วกลับ จมูกก็บวมจ้ากินอะไรก็ไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยว ปอนกับพี่นนท์ขอตัวนอนก่อนนะทริปนี้เป็นทริปนอนนะฮะเดี๋ยวปอนกับพี่นนท์ก็จะตื่นพรุ่งนี้แล้วก็มาดูกันว่าเราสองคนจะไปไหนต่อนะฮะตอนเช้านะครับ บ๊ายบาย
นี่ทะเลหมอกทุกคน เข้าไป
สวยอ่ะ
สวยมาก
ทุกคนดูนะภูเขา ถึงแม้ว่าหน้าจะบวมนะก็ไม่ แบบเป็นอุปสรรค
คุ้มยังที่ขึ้นมาเนี่ย
หน้าบวมมาก
โอ
ตอ้นนี้ลืมตาไม่ขึ้น
ลืมตาไม่ขึ้นเพราะว่า หน้าบวมมากเลยนะคนแบบ
หน้าบวมมาก ดู
แล้วแดดข้างหลังคือแบบส่องแดดส่องเต็มเลย
ตอนนี้ เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้อยู่กันที่ยอดดอยม่อนแจ่มนะฮะทุกคนดู
ทุกคนแต่ว่า
บรรยากาศดีมากเมื่อกี้พี่อานนท์แอบถ่ายรูปไปแล้วแต่ว่าตอนไม่ถ่ายแล้วเพราะว่าลืมตาไม่ขึ้น <laughs> อยากจะบอกว่าไม่ได้อาบน้ำหนาวมาก
โอเค
เช้านี้ ไม่เป็นไรทุกคนลงทุนขนาดนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวทริปหน้าเราคงจะได้มาสนุกกว่านี้เนาะ
ใช่
เพราะว่าทริปนี้ที่พักก็ มันไม่มีวิวด้วยนะฮะก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์อะไรเยอะเนาะก็จะเป็นแบบ มา อาศัยเที่ยวแบบ ทางเดินวิวก่อนจะถึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปที่พักที่มันแบบ เป็นธรรมชาติกว่านี้นะครับ
อันนี้คือแบบมาสำรวจก่อนกันแล้วกันคือแบบมันไม่ได้ไกลบ้านเรามากเลยนะครับทุกคนแบบห่างจากบ้านแค่20 กิโลเองเนาะน่าจะได้นะตัวเนาะ
ไม่ใช่40 กว่ากิโล
อ๋อ 40 โลเหรอก็ขับรถมาแป๊บเดียวแบบครึ่งชั่วโมงนะเฮ้ยตอนนี้แดดบดละไม่มีแดดแล้วแบบทุกคนแบบนี่
ครั้งนี้มาแล้วก็ไม่ได้เที่ยวแบบ adventure อะไรนะ
อ่าฮะ
นั่นแหละเดี๋ยวครั้งหน้ามาจะไปเที่ยวแน่นอนนะฮะ โอเคเดี๋ยวครั้งนี้เราจะกลับก่อนแล้วนะฮะ โอเค
ต้องเดินโอเคครับ